เพราะว่าที่โรงอาหารตรงนั้น ผู้ติดตามเป็นหลักแสนหลักล้านนี่ครับ แต่ครับเขาลงหมดแต่ละคนก็เริ่ม
ติดตามหลายแสนครับนี่ละติดตามหลายแสนเลยครับพ่อกานต์ชัย
ไป
ของพ่อกานต์ชัยครับผม
นี่แต่คนที่รวยไปหนาได้เนี่ยป้าด
ครับ สาธุครับ
นี่
<coughs>
รวยรวยนี่คืออะไรรู้ไหม ต้องขยัน ไม่ใช่ว่าถูกหวยนะ รวยต้องขยัน
ขยันทำงาน
ติดตามเบิ่งกระสอบ อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์ อาจารย์
มาท่านนี้ครับสวัสดีครับผู้จัดการครับ
หมอทำ
ผู้จัดการครับ
ผมแปล
ทำขวัญมาแล้วครับผมเป็นอาจารย์
ผมแปล
ออกไป จานแม่ที่ครับผมโอ้
โจทย์ยิ่งวันแรงยังไงวะ บ่แม่น
แล้วเราพญายแหลมไปทางไหน
เราเขาไปข้างในเหรอครับ
บอก
เนี่ย คือบ่เบิ่งเงาเพราะว่า
บรรยากาศดีครับ
โอ้
อากาศคึกคืนมากครับ
หมอทำนะ
บรรยากาศคึกคืนครับ โอ้
เออ แต่อย่างน้อยก็ให้เขียนรองพื้นก็หน่อย ให้เขียนรองพื้นก็หน่อย ไม่ถึงบ่าย 3หรอก
โอ้ของแย่อยู่ของแย่อยู่
จอง
จองไว้แล้ว
ครับครับนี่ครับพ่อกานต์ชัยครับผู้ติดตามหลายแสนนะครับแล้วครับผู้จัดการ สวัสดีพี่ลูกน้ำครับ FC พี่ลูกน้ำ โอ้นี่ครับ FC ดังครับ เนี่ยนั่งเอกปอมแปมนะครับ
เอามันก็ต้องเป็นทางการเลย
อันนี้
เข้า
พ่อกานต์ชัยครับผมนี่
แล้ววัน
โอ้นี่พ่อกานต์ชัยครับ
สวัสดีพ่อการชัย สวัสดีคุณครูการชัยด้วยนะคะ สวัสดีคุณครูป๋อมแปมนะคะ
ครับ
อย่าเยอะเกินนะจ๊ะ
นี่วิทยากรเลยครับนี่
มันเห่า
อาบน้ำไปค่ะ
มา เออคือ
โอ้ ล่มเหรอครับ
ไม่ใช่ครูธรรมดานะเนี่ยครูตุ้ยด้วย
เอกปอมแปม
วันนี้ขออนุญาตอาบน้ำนิดนึงไหมคะวันนี้
คุณผู้อาบน้ำไหมครับ
งานถามเลย
จ๋า
พอเจียวแบบละเอียดบ่
เอาเห็นไล่
อาบแต่เมื่อคืนเนี่ย
อาจจะมาขึ้น
เอาเห็นไล่เมื่อนั้น บ้านฮักซื้อวางไหน
บ้านทางน้ำก็อาบ